ข้อที่สองนะคะ แบ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี ยาว สิบ เซนติเมตร ออกเป็น ห้า ส่วนนะคะ อันนี้ก็ใช้หลักการเช่นเดียวกับข้อแรกก็คือ ครูจะแบ่ง ห้า ส่วนใช่ไหมคะ ก็จะสร้างวงกลม ด้านบน สี่ วง ด้านล่าง สี่ วงนะคะ เพราะเราจะต้องผ่าเส้น เอ บี เนี่ย สี่ ครั้งนะคะ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนสร้างวงกลม A พอประมาณนะคะ รัศมีประมาณ แล้วก็ วงกลม B นะคะ รัศมีเท่ากันนะคะ นะคะ และนักเรียนก็สร้างมุมด้านบน สร้างมุมด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยใช้วงเวียนวัดระยะจาก ตรงนี้นะคะ มุมที่มันกางออกไปเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะมาสร้างมุมด้านล่างให้เส้น ด้านบนแล้วก็ด้านล่างขนานกันนะคะ ก็จะพาวงเวียนมาวัดตรงนี้นะลูก อ่า นะคะ มาปักวงเวียนตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาร์กเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดจากจุด B กับจุดที่นักเรียนมาร์กเอาไว้นะคะ สร้างมุม นะคะ ข้างล่างแล้วก็ ส่วนของเส้นตรงที่ได้มันจะขนานกับส่วนของเส้นตรงด้านบนนะคะ ทีนี้แบ่งเป็นห้าส่วนใช่ไหมคะ แบ่งเป็นห้าส่วน นักเรียนก็จะต้องสร้าง วงกลม ด้านบน สี่วง นะคะ อันนี้มีอย่างละวงแล้วแสดงว่าให้นักเรียนสร้างเพิ่มอีกข้างบนสามวงนะคะ ข้างล่างสามวงนะ นักเรียนกลางวงเวียนรัศมีเท่าเดิมนะคะ วัดดูก่อน กลางวงเวียนรัศมีเท่าเดิมนะคะ ปึ๊บ โอเคนะคะ นักเรียนก็สร้าง ปักวงเวียนตรงจุดตัดตรงนี้นะคะ สร้างวงกลมเพิ่มอีกสามวง สร้างวงกลมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ สร้างวงกลมโอเคด้านบนมีสี่วงแล้วก็ด้านล่างนะคะ ปัก วงเวียนตรงจุดตัดระหว่างวงกลมกับเส้นด้านล่างนี้และนักเรียนก็สร้างวงกลมต่อไปเลยนะคะ ได้จุดตัดใหม่ก็ปักที่จุดตัดใหม่ สร้างวงกลม ปักที่ ปักที่จุดตัดใหม่สร้างวงกลมนะคะ ก็ได้แล้วด้านบนสี่วงด้านล่างสี่วงนะคะ ทีนี้ น้องก็ให้จุดเนี้ยนะคะเป็นจุดที่หนึ่ง ตรงนี้จุดที่สอง ตรงนี้จุดที่สาม จุดนี้จุดที่สี่นะคะ ด้านล่างจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่สอง จุดที่สาม นะคะแล้วก็จุดที่สี่นะคะ แล้วนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ สร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่าง จุดที่นักเรียนระบุหมายเลขไว้นะคะจุดที่หนึ่งก็เชื่อมกับจุดที่หนึ่ง นะคะจุดที่สองด้านบนก็เชื่อมกับจุดที่สองด้านล่างนะคะ ใช้ไม้บรรทัด นะคะลากเส้นค่ะ อย่างนี้นะคะ ใช้สี สีอะไรดี สีแดงแล้วกัน จุดที่หนึ่งกับจุดที่หนึ่ง จุดที่สองกับจุดที่สอง สามกับสาม นะคะแล้วก็สี่กับสี่นะคะ ตั้งชื่อเลย C D E